สำหรับผู้ที่ต้องการลิปกลอสที่ให้ finish look ที่มากกว่าปากอวบอิ่มฉ่ำวาวแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ Butter Gloss Lip Gloss ตัวดังของ NYX ที่มีสีสันสดใสและให้เม็ดสีมาแบบแน่นชัดจัดเต็ม เป็นลิปกลอสที่สามารถนำมาทาเดี่ยวๆได้เหมือนลิปจิ้มจุ่มรุ่นอื่นๆของ NYX เลยค่ะ นอกจากนี้จุดเด่นของกลอสรุ่นนี้คือเนื้อส้มผัดที่เบาแม้ว่าจะนำมาทาทับกับลิปสติกรุ่นอื่นๆก็ไม่ทำให้หนักปากสำหรับปีนี้ Butter Gloss กลับมาพร้อมกับ ห้า เฉดสีใหม่ที่ใครทาก็น่าจุ๊บสำหรับสีที่อยากแนะนำให้ทุกคนมีติดกระเป๋าไว้ คือสี Apple Crispy เป็นสีแดงระเรื่อ เหมาะกับการแต่งหน้า Everyday Look มากๆค่ะ Shout Loud Satin Lipstick ลิปซาตินเนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายที่ให้เม็ดสีมาแบบจัดเต็มทาเพียงแค่ปาดเดียวก็ให้สีแบบชัดไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ลิปสติกรุ่นนี้มาในรูปแบบของลิปแท่งที่มีลายปั๊มรูปหัวใจสุด cute ตัวลิปสติกมีส่วนผสมของ shea butter และมะม่วง ที่ช่วยให้ริมฝีปากชุ่มชื้นได้นานถึง สี่ ชั่วโมงสำหรับลิปซาตินรุ่นนี้มีสีให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบสี่ สี ซึ่งแต่ละสีบอกได้คำเดียวว่าปัง เห็นแล้วอยากได้มาครอบครองทุกสีเลยค่ะแต่สีที่ห้ามพลาดและต้องมีขอแนะนำ สี Silk ค่ะ เป็นสีนูดน้ำตาลที่สามารถนำมาทาได้หลายโอกาส สวยและคุ้มขนาดนี้ไม่จัดได้ไง Candy Slick Glowy Lip Color ลิปจิ้มจุ่มเนื้อฉ่ำวาวที่ให้ความชุ่มชื่นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะแก่เรียวปาก เป็นลิปที่ช่วยเพิ่มความหวานให้แก่เรียวปาก ด้วยกลิ่นที่หอมและสีที่หวานราวกับลูกกวาด หากใครได้ทารับรองได้เลยว่าปากหวานแน่นอน นอกจากนี้ลิปรุ่นนี้มาในโทนสีที่หลากหลายถึง สิบสอง สี โดยมีตั้งแต่สีที่ทาได้ใน Everyday Look จนถึงสีที่เหมาะแก่การแต่งลุคแฟนซีอย่างสีฟ้าและสีม่วงสำหรับสีที่แนะนำคือสี Watermelon Toffee เป็นสีชมพูแซ่บๆทาแล้วได้ลุคสวยแบบหวานอมเปรี้ยว หากต้องการลิป matte ที่เนื้อบางเบาและติดทน ขอแนะนำรุ่น Lip Lingerie Push Up Long Lasting Lipstick แท่งนี้เลยค่ะ ลิปเครยอนที่ทาและไม่ตกร่องแต่จะทำให้ตกหลุมรักเพราะจุดเด่นของลิปสติกรุ่นนี้ คือกบเหลาทำให้เราสามารถควบขนาดของปลายลิปสติก เพื่อนำมาทาเก็บรายละเอียดบริเวณขอบปากได้เป็นอย่างดี ราวกับมีช่างแต่งหน้ามืออาชีพมาทาให้ ในส่วนของสีลิปสติกรุ่นนี้จะเป็นสีนูดทั้งหมด สิบ สี แต่สีที่อยากแนะนำให้มีติดกระเป๋าไว้ คือสี Bedtime Flirt และ Seduction ค่ะ ทั้งสองสีนี้เป็นสีที่ไม่ว่าจะทาเดี่ยวๆหรือผสมกันก็สวยทั้งคู่เลยค่ะ สำหรับสาวๆที่กำลังมองหาลิปสติกที่สามารถนำมาทาได้มากกว่า day look หรือ night look ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Suede Matte Lipstick ลิปซาติน matte เนื้อนุ่มทาแล้วไม่ทำให้ปากแห้งหรือตกร่องแน่นอนค่ะ ด้วยความที่ลิปสติกเกลี่ยง่ายทำให้มี beauty blogger หลายคนนำลิปสติกรุ่นนี้มา create look โดยนำมาทาทั้งตาแก้มและปาก นอกจากนี้ยังเป็นลิปสติกที่เหมาะกับการแต่งหน้าแฟนซี เพราะมีเฉดสีให้เลือกมากถึง ยี่สิบสี่ สี สำหรับสีแนะนำคือสี Fetish สีนูดสุภาพที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับหลายลุค หากต้องการเรียวปากที่ทั้งสวยและสุขภาพดีในเวลาเดียวกัน คงไม่มีลิปสติกรุ่นไหนที่ตอบโจทย์ไปกว่ารุ่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยม T H I S I S E V E R Y T H I N G Lip Oil ที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น lip oil ที่ให้ความฉ่ำ glow หรือจะให้การบำรุงแก่ริมฝีปากทุกอย่างได้ถูกรวมไว้ในลิปแท่งนี้แล้ว และถึงแม้ว่า lip oil รุ่นนี้จะมีส่วนผสมของน้ำมันโจโจบ้า แต่ก็ไม่ได้ทำให้เหนียวเหนอะหนะ สามารถนำมาทาปากเพื่อบำรุงได้ในตอนกลางคืน สำหรับสีที่แนะนำคือสี Translucent Berry เป็นสีชมพูระเรื่อที่ชัดกว่าสีอื่นๆในรุ่นเดียวกัน สามารถนำมาทาเดี่ยวๆหรือทาทับกับลิปสติกรุ่นอื่นๆก็จะยิ่งสวยค่ะ ถ้าพูดถึงลิปจิ้มจุ่มเนื้อ matte ของ NYX สาวๆหลายคนต่างให้ความไว้วางใจในเรื่องของความบางเบาและความทนทานอยู่แล้ว โดยเฉพาะลิปสติกเนื้อ matte รุ่น Lingerie Liquid Lipstick เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับสายฝอที่ชื่นชอบการแต่งตาแบบจัดเต็ม ควรทาลิปสติกสีที่อ่อนกว่าเปลือกตา หรือสีนูดเพื่อสร้างความ balance ให้กับเมคอัพของเรา ดังนั้นสีที่แนะนำคือสี Seduction สีน้ำตาลอมแดงเป็นสีตุ่นๆที่ตอบโจทย์สายฝอสุดฝอสุดไม่ว่าจะมีผิวโทนไหนก็ทาแล้วรอดแน่นอนค่ะ ลิป crayon สอง in หนึ่ง ที่จะช่วยให้คุณมีเรียวปากอวบอิ่ม ที่มีพู่กันหัวแบนที่จะช่วยให้คุณ blend และเบลอลิปสติกได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะทาไล่สีแบบ ombre หรือทาแบบเต็มๆให้ทั่วริมฝีปากก็ได้ finish look ที่สวยเฉียบ ด้วยเนื้อสัมผัสที่นุ่มราวกับกำมะหยี่ และสีที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สาวๆสายแฟชั่นทั้งหลายไม่ควรพลาดที่จะหยิบใส่ตะกร้านำมามีไว้รอบครอง สำหรับสีที่แนะนำคือสี En Fuego เป็นสีแดงออกส้มทาแล้วให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสาวแซ่บเปรี้ยวซ่าแบบไม่มีใครเกินแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ Powder Puff Lippy Lipstick ที่ให้ Finish Look Matte ที่ไม่ matte สนิท เพราะตัวเนื้อผลิตภัณฑ์มีความเป็นเนื้อครีม ทำให้เวลาทาลงไปบนริมฝีปากจะไม่ทำให้ปากแห้งหรือตกร่องทาแล้วจะให้ความรู้สึกนุ่มละมุนปากแบบสุดๆ เป็นลิปสติกที่เหมาะกับการแต่งหน้า Everyday Look หรือวันสบายๆที่ไม่ได้ต้องการความทนทานมากนัก นอกจากนี้จุดเด่นของลิปสติกรุ่นนี้ คือหัว cushion ที่ทำให้ริมฝีปากละมุน เกลี่ยง่ายทายังไงก็สวยเป๊ะสำหรับสีที่แนะนำคือสี Puppy Love เป็นสีชมพูนูดที่ทาแล้วไม่ป่วย ทำให้ริมฝีปากดูสวยสุขภาพดี สำหรับสาวๆที่กำลังมองหาลิปสติกที่สามารถทาได้ในหลายๆโอกาสแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ Love Last Disco Satin Sparkle Lipstick รุ่น Limited Edition เป็นลิปซาตินที่ตอบโจทย์สาวๆที่ไม่อยากพกลิปสติกหลายแท่ง ด้วยความที่มีเม็ดสีแน่นทำให้สามารถกลบสีปากได้มิดไม่ว่าจะทาแบบ ombre ใน day look หรือจะทาให้ทั่วริมฝีปากใน night look บอกเลยแค่มีลิปสติกแท่งนี้แท่งเดียวก็เอาอยู่สำหรับสีที่แนะนำคือสี Party Harder สีแดงก่ำที่มีเนื้อ sparkle ทาแล้วริมฝีปากดูสวยเด่นแบบ Limited Edition ไม่มีใครซ้ำแน่นอนค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด